เสียงของคุณจะดังขึ้น Youth in Charge สร้างโอกาสพื้นที่และเวทีให้เยาวชน
สวัสดีค่ะ ทีมของพวกเรานะคะ Too Hot to Handle นะคะ พวกเรามาในโปรเจกต์บรรจุภัณฑ์กู้โลกนะคะ ทุกคนจะสงสัยนะคะว่าทำไมเราจะต้องกู้โลกนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราใช้โฟมในการบรรจุอาหารนะคะ หรือว่า ร้านประกอบการต่างๆนะคะ ใช้โฟมในการใส่อาหารขายอาหารให้เรารับประทานนะคะ สาเหตุที่ผู้ประกอบการทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อว่าต้องการที่จะลดต้นทุนนะคะ แล้วก็เพิ่มกำไรนะคะในการขายของนะคะ ค่ะ ซึ่งสิ่งที่ตามมานะคะ เมื่อเราใช้โฟมมากๆนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ปัญหาล้นโลกนะคะ หรือขยะโฟมล้นโลกนั่นเองนะคะ ซึ่งผลที่ตามมานะคะ ก็จะส่งผลไปถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็มนุษย์ของเรา สิ่งมีชีวิตอย่างเรานะคะ ใช้อากาศในการหายใจในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ปัญหาโลกมนุษย์หลักๆ ที่เราเจอเลยนะคะ นั่นก็คือมลพิษทางน้ำมลพิษทางเสียง มลพิษทางอากาศ และที่สำคัญก็คือมลพิษทางดินค่ะ ซึ่งปัญหานะคะหลักๆของมลพิษทางดินและมลพิษทางอากาศ นั่นก็คือปัญหาเศษเหลือใช้จากการเกษตร ชาวเกษตรกรรมนะคะ เมื่อทำการเพาะปลูกเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนมากนะคะจะทำการเผานะคะฟางที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวฟางข้าวนะคะ เพื่อที่จะเตรียมหน้าดินพร้อมที่จะทำการเพาะปลูกนะคะในรอบต่อไป ซึ่งกลุ่มของพวกเรานะคะได้มองเห็นปัญหาที่สำคัญปัญหานี้นะคะ จึงได้มองหาสิ่งที่จะมาทดแทนหรือลดการใช้โฟมลงนะคะ แต่ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นมิตรเพิ่มมูลค่าช่วยลดปัญหา และช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรนะคะ เป็นมิตรคือเป็นมิตรต่อธรรมชาติ เพิ่มมูลค่าคือเพิ่มมูลค่าสิ่งเหลือใช้ ลดปัญหาคือลดปัญหาโลกร้อน และช่วยเพิ่มรายได้ของเกษตรกร ซึ่งเรานะคะได้ทำการเอาฟางมาผสมกับแป้งมันนะคะ จากนั้นทำการขึ้นรูปบรรจุภัณฑ์นะคะ อัดโดยความร้อนนะคะ ซึ่งกระบวนการขึ้นรูปบรรจุภัณฑ์ของเรา เราไม่ใช้สารเคลือบพลาสติกนะคะ เพราะเราต้องการบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม เราใช้บ๊วยและแป้งมันนะคะ ในการเคลือบบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ และระยะเวลาในการย่อยสลายบรรจุภัณฑ์ของเรา 2 ปีค่ะ บรรจุภัณฑ์ของเราก็ได้ทำการย่อยสลายเรียบร้อยแล้ว นอกจากจะได้รายได้นะคะ จากการจำหน่ายจานแล้วเรายังสามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรนะคะ2เนื่องนะคะ2ต่อ2ต่อเลยกันเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรนะคะ ที่มีเครื่องอัดฟาง และเกษตรกรที่ไม่มีเครื่องอัดฟางค่ะ โดยกลุ่มของลูกค้าของเรานะคะเราเป้าหมายของเรานะคะเราอยากให้ทุกคนลดการใช้โฟมแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนะคะหันมาใช้โฟมกลุ่มเป้าหมายคือแม่ค้าหรือผู้ประกอบการที่มีการใช้โฟมในการใส่บรรจุอาหารและกลุ่มร้านอาหารที่มีธีมรักโลกนะคะหรือต้องการที่จะนำ บรรจุภัณฑ์ของเรานะคะเป็นจุดเด่นนะคะของร้านอาหารของเขาเมื่อเราสนใจอะไรบางอย่างเรามักจะตั้งคำถามว่าน่าสนใจนะแล้วราคาเท่าไหร่ล่ะนะคะน่าสนใจนะราคาเท่าไหร่ล่ะแล้วทำไมต้องเลือกบริษัทของเรานะคะถ้าเทียบกันการใช้โฟมและบรรจุภัณฑ์ของเราแน่นอนค่ะบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะมีราคาที่แพงกว่าโฟมแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะโฟมนะคะจ่ายน้อยแต่สามารถเพิ่มปัญหาให้โลกได้ แล้วมาจ่ายบรรจุภัณฑ์ของเราอาจจะจ่ายเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่สามารถลดปัญหาและก็ช่วยโลกของเราได้แล้วถ้าเขามองกลับกันทำไมต้องมาเลือกบริษัทของเรานะคะทำไมไม่เลือกบริษัทอื่นที่มีการทำมานานนะคะเรายกตัวอย่างนะคะเช่นจานชานอ้อยนะคะจากบริษัทแห่งหนึ่งนะคะถ้าเทียบราคาแล้วนะคะจ่าย159 บาทได้50 ชิ้นนำมาเฉลี่ยนะคะ1ใบจะตกอยู่ที่3 บาทกว่าๆนะคะซึ่งสำหรับดิฉันฉันคิดว่าเป็นราคาที่สูงนะคะซึ่งผู้ประกอบการน่าจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะแต่ถ้ากลับมามองที่บรรจุภัณฑ์กู้โลกของเรานะคะ100 ชิ้นราคา330 บาทนะคะถ้านำมาเฉลี่ยจะตกอยู่ที่1 บาท 3 สตางค์นะคะแค่นั้นเองนะคะซึ่งพวกเราทุกคนคิดว่าเราสามารถเปลี่ยน mindset ได้นะคะเรามาเปิดใจรับนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็เปลี่ยน mindset เราเชื่อว่าพลังของเยาวชน Thai ขับเคลื่อนโปรเจกต์นี้ไปได้ไกลแน่นอนค่ะเราหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญคำถามครับผม เชิญอาจารย์ณรงค์ครับ
ขอบคุณครับที่ช่วยกัน รักโลกนะครับแต่บรรจุภัณฑ์อันนี้บรรจุของเหลวได้ไหมครับ บรรจุของเหลวได้ไหมครับเช่นแกง
คือบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะสามารถรองรับอุณหภูมิได้สูงสุด200 องศาถ้าเป็นบรรจุแกงเราคิดว่าน่าจะยังพัฒนาไม่ถึงแต่ถ้าใช้ในอาหารสตรีทฟู้ดนะคะร้านประกอบการสตรีทฟู้ดก็น่าจะเหมาะสมมากกว่าค่ะ
ครับอันนั้นที่หนึ่งนะครับเพราะว่าอาหาร Thai ส่วนใหญ่มันจะมีของเหลวอยู่ใช่ไหมครับน้ำจิ้มอะไรก็แล้วแต่มันก็จะตามมากับส่วนที่สองคือรูปลักษณะ นะครับถ้าบรรจุภัณฑ์ บรรจุอาหารเนี่ยเราจะต้องปรับรูปลักษณะ นะครับที่ตะกี้เราโชว์มันมีของขายอยู่ในตลาดหลายยี่ห้อ ถูกไหมฮะเดิมก็จะเป็นสีน้ำตาลตอนหลังก็ปรับเป็นสีขาวปัญหาเดียวกันนะครับเพราะว่าผู้บริโภคอาจจะยังไม่ยอมรับบรรจุภัณฑ์ที่มีหน้าตาแบบนี้สำหรับการบรรจุอาหารด้วยนะฮะแล้วเมื่อเป็นบรรจุภัณฑ์บรรจุอาหารอาจจะต้องดูเรื่องมาตรฐานต่อเนื่อง เพราะมันจะมีกฎหมายตามมาอีกนะครับว่าสัมผัสอาหารได้หรือไม่อาจจะต้องไปดูนะครับว่าวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยจะส่งผลต่อสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ นะครับก็ฝากดูนะครับแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมมีประเด็นเดียวนะครับ อันนี้ก็จริงๆก็ผลิตขายกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเมื่อที่ว่านะครับ แล้วของเราเนี่ยตรงนี้มันก็ยังรออยู่มากนะอาจจะต้องทำให้มันดูดีขึ้น ซึ่งแปลว่าต้นทุนจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้นทุนที่คำนวณเมื่อสักครู่เนี่ย 1.3 บาทต่อชิ้นเนี่ยนะฮะ อันนั้นคิดค่าแรงของพวกเราเข้าไปแค่ไหนนะครับ แล้วก็คิดค่าการตลาดหรือยังคิดเรื่อง distribution คิดเรื่องสารพัดหรือยัง เพราะว่าพอเราไปเปรียบเทียบกับของบริษัทเนี่ยบริษัทเขาคิดครบหมดแล้วนะฮะ ซึ่งราคาออกมาเท่านั้น แต่ของเราเนี่ยเราเพิ่งทำเป็น prototype ยังไม่ได้คิดค่าโลจิสติกค่าขนส่งค่านู่นค่านี่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องลองไปดูเวลาคำนวณต้นทุนพวกนี้นะครับ
เชิญอาจารย์วิจารณ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่างที่อาจารย์ณรงค์พูดนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดนะอย่าเพิ่งไปขายตอนนี้นะเดี๋ยวโดนจับได้นะ <laughs> เพราะว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ที่จะบรรจุอาหารเนี่ยนะต้องผลิตภัณฑ์ได้ต้องดูตามมาตรฐานของอย.ด้วย นะฮะอย่างของเราเนี่ยนะครับซึ่งทำไอ้นี่ขึ้นมานะฮะถามว่ามันน่าใช้หรือเปล่า มันน่าใช้แต่ไม่น่าใช้สำหรับอาหารโดยเฉพาะอย่างที่อาจารย์ถามมีน้ำกงน้ำแกงเพราะว่าโอกาสมันจะสัมผัสกับพวกนี้ได้เพราะเศษฟางพวกนี้นะมีการใช้ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลงมีโลหะหนักมีอะไรอยู่นะถ้าเราวิเคราะห์ต่อเราจะเจอ ปัจจัยต่างๆสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในฟางด้วย นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งเพราะฉะนั้นทำไมเขาต้องเข้าโปรเซสโรงงานเพราะว่าเรื่องของความร้อนเรื่องของอะไรที่มันจะสามารถทำลายพวกนี้ได้นะครับ แต่ของเราต้องใช้ได้กรณีของอาหารที่ไม่ต้องสัมผัสอาหารโดยตรง สมมติว่าจะไปใส่ส้มอะไรเราต้องคิดผลิตภัณฑ์ไปทำนองนี้เราไม่สามารถที่จะขายอะไรที่มันแทนเขาได้แต่เรามองไปอันอื่นที่มันจะสร้างมูลค่าของได้ สมมติว่าถาดอย่างนี้เวลาจะใส่ถาด นะฮะหรือสังฆทานที่จานเหลืองๆไปแทนอย่างเงี้ยมันจะมีมูลค่าของมัน ที่ไม่ต้องสัมผัสโดยตรงนะฮะเราต้องมองไปทางนั้นเพราะเทคโนโลยีของเรานี่มันยังไม่ถึงที่จะต้องสัมผัสอาหารเพราะมันมีกฎหมายมีอะไรควบคุมอยู่ นะฮะก็ฝากไปต่อแล้วก็ การย่อยสลายนี่มันใช้เวลาถ้าเราบอก2 ปีใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
นานมากถ้าเป็นไบโอที่เขา โฆษณาการปัจจุบันไม่เกิน6 เดือนนะเพราะฉะนั้นเราต้องมองต่อว่าเอ๊ะทำไงให้ระยะมันไวขึ้นเพราะเส้นเรามันยังเห็นเส้นอยู่นะ อย่างนี้ก็ฝากไปคิดต่อโจทย์ต่อว่าเอ๊ะเราจะสับให้มันเล็กๆนะฮะอย่างไร นะครับ
เชิญคุณทัศไทยครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมชอบแนวคิดที่ว่ามันจะเป็นการสร้างรายได้ให้เกษตรกรด้วยนะครับ อันนี้ผมเลยไม่แน่ใจว่าทางทีมเนี่ยได้คิดถึงต้นทุนที่เราต้องจ่ายให้เกษตรกรในการที่ไปซื้อฟางเขาหรือเปล่า หรือว่าเราจะไปช่วยเขาในการถางฟางหญ้าฟางข้าวที่เขาไม่ใช้แล้ว แทนการที่เขาจะไปเผาอย่างเงี้ยเราได้คิดถึงตัวต้นน้ำตรงนั้นเนี่ยยังไงบ้างครับผมขอคำตอบสั้นๆได้ไหมครับ
ในการนำวัตถุดิบนะคะมาผลิตเราคิดว่าเราอยากเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรหลายๆช่องทางนะคะก็คืออย่างแรกเลยคือเราจะไปรับฟางที่อัดขึ้นรูปมาแล้วเท่านั้นนะคะก็คือเราเป็น partner กับคนที่เขามีเครื่องอัดฟางนะคะแล้วคนที่มีเครื่องอัดฟางก็จะต้องมีวัตถุดิบเพื่อขึ้นมาอัดฟางแล้วก็คิดว่าคนที่ไม่มีเครื่องก็จะต้องนำฟางนะคะมาขายให้กับคนที่มีเครื่องค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการเพิ่มรายได้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็การที่เรายังพัฒนาบรรจุภัณฑ์ของเราได้เท่านี้ก็เพราะว่าเราคิดถึงเรื่องต้นทุนเป็นหลักนะคะเราไม่อยากให้มันเป็นธุรกิจในรูปแบบที่แสวงหาผลกำไรนะคะเราอยากเอื้อต่อเกษตรกรให้ได้มากที่สุดค่ะ
เชิญคุณภูเบศรครับ
ครับขอคอมเมนต์สั้นๆครับตัว วัสดุครับก็เห็นด้วยกับอาจารย์วิจารณ์ครับว่าจะมีมันจะเป็นเรื่อง ก็ของน่าใช้แต่อาจจะไม่เหมาะกับการวางบนอาหารโดยตรงนะครับเพราะว่าผมจับตัวขอบเนี่ยก็ มันก็เริ่มมียุ่ยๆแล้วนะครับก็เลยแนะนำว่ามันอาจจะไม่ได้สัมผัสอาหารโดยตรงมันอาจจะเป็นถาดซึ่งมีการดีไซน์มือถือออกมา หรือว่า ถ้าสมมุติยังอยากเป็นถาดเหมือนเดิมเนี่ยตรงส่วนที่มัน exposure ตรงขอบพวกเนี้ยมันอาจจะต้องมีทำแม่พิมพ์ที่มันม้วนเก็บตัวขอบที่คนสัมผัสเนี่ยมันไม่ให้เกิดการยุ่ยอะครับ ก็เสริมในแง่การใช้งานนิดนึงครับเพราะว่า จริงๆก็เป็นการดีที่ช่วยเกษตรกรครับแต่อยาก จะตัวคอมเมนต์ตัว วิธีการใช้งานให้ตอบโจทย์นิดนึงครับคนจะได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะคะคือพวกเราขอเพิ่มเติมนะคะคือบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะตอนนี้อยู่ในกระบวนการทดลองใช้เราเคยเอาไปให้คุณป้าที่มหาวิทยาลัยนะคะร้านขายลูกชิ้นลองทดลองใช้คือรอบแรกนะคะคุณป้าก็มีข้อติมาเรื่องความสะอาดนะคะแล้วก็ ความเหมาะสมในการใช้บรรจุภัณฑ์เราจึงนำเอากลับมาแล้วมาคิดกระบวนการว่าเราจะทำยังไงดีในการเคลือบซึ่งเราไม่อยากใช้ผ่านสารพลาสติกนะคะเราจึงเอาบ๊วยและแป้งมันมาทำการเคลือบจานนะคะซึ่งในตอนนี้นะคะคอมเมนต์ที่เราเอาไปให้คุณป้าก็บอกว่าเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของผู้บริโภคก็ได้เอา ใบตองค่ะรองลูกชิ้นค่ะซึ่งเราก็จะเก็บคำแนะนำของท่านคณะกรรมการแล้วก็ผู้ทดลองใช้นะคะเอาไปปรับปรุงแก้ไขโปรเจกต์ของเราให้ดีกว่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ หมดเวลาพอดีเชิญครับ
Youth in Charge เราเชื่อว่าอนาคตของชาติเริ่มตั้งแต่วันนี้